สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาสวัสดีกันก่อน
น้ำ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวค่อยหม่ำสวัสดีกันค่ะ สวัสดีครับ เป็นยังไงสบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ข่อยได้เมนูเด็ดอีกแล้ว แต่ข่อยใส่ไอ้ ผงนัวไปแล้ว ข่อยย่านพี่น้องไม่เห็น นี่ ใส่ผงนัวใส่บักพริกใส่ หอมผักชีไปแล้ว ข่อยได้บักหอยมา เดี๋ยวข่อยจะคนก่อน เอ้า ลืมบักนาวเลยนะ โอ้เดี๋ยว หาบักนาวแต่มาเป็นหยังมีผู้ซอย อันนี้ข่อยใส่นี่ไปก่อน สูตรไผสูตรไผเด้อ เอาอะไรลูกเดี๋ยวเราค่อยกินทีหลัง ข้าวคั่วเขามี <laughs> บ่มีฮอดข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยอย่าว่าเด้อ เอาใส่น้ำปลาสัก3ช้อนพอ
No.
ดีดใส่ตาซะเนาะเนาะ เพื่อนผู้นี้เนอะกินแล้ว <laughs> กินเรียบร้อยแล้ว
No.
พอเห็นตั้งขากล้องกลับมาคือเก่า โอ้โห
No.
น้องเอ้ยนี่เบิ่ง ยั่วไอ้มันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ไปเลยใส่ไปรด
เอามา
นี่ แซ่บบ่แซ่บบ่ พอกินได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไอ เอิ้นแมงหยังอะ จะว่ากี้โป้มก็ไม่แม่นดอก ว่าแมงสะดิ่งก็ไม่แม่นดอกมันตัวใหญ่กว่าจักหน่อยนึง เนี่ยโรยไปเลย เนี่ยเห็นปะ
เอม
นี่เห็นบ่
เอม
ข่อยสิคลุกใส่กันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดกินดอก
เอ
บ่มีผู้ใดกินยังข่อยดอก นี่อ่ะ เห็นบ่ แซ่บบ่
เอามา
ว้าย เป็นไหนพี่น้อง อ่ะ พอแล้วเนาะ เห็นบ่ ตำลงจักหน่อยแต่จะบ่เห็นหน้ากันเลย
เอว อ่ะ
ตำลงแล้วโอ้ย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  นี่อ่ะพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
ฮะ เห็นบ่น่ะที่เนี่ย มี ผักเด้อมีผักเด้อ มีใบประกอบด้วยพี่น้องเอ้ย ประกอบแตง หมักหอม คนไทยก็เอิ้น บักชีพใบเลื่อยวะ คนอีสานก็คนลาวก็สิเอิ้น บักหอมเปแม่นบ่ อันนี้ โหระพา ที่กินน้ำกันอันนี้บักสะระแหน่อ้าวเดี๋ยว ความงามความงาม มันหนักมันหนักแต่งจนแต่งนะ
เอา
โอ้โห ไหวไหมเราอะ ไหวไหม เอาพี่น้อง จะไปไหนเนี่ย มานั่งคุยกันก่อน นะ อ่ะ นี่ โชว์ให้เบิ่งจักหน่อยเป็นไหน <laughs> ฝีมือฝีมือ พอได้เห็นหน้ากันนะ เป็นกับแก้มอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจข่อยกระเทศบ่เผ็ดหลาย เผ็ดหลายบ่ได้ข่อยกินบ่ไหว
เนี่ย
มีหยังมีหยัง มีตัวหยังพร้อมเบิ่ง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 
เนี่ย
<laughs>
ไหน
หาเขาก่อนพี่น้อง โอ้ แซ่บอยู่เด้อข่อยก็บ่เคยกินดอกก้อยบักหอยใส่แมงอันนี้นะ <laughs> ข่อยก็หาแต่คิดได้ตะกี้นี่ล่ะ
มัม
<laughs> คนใส่กันเลย
เอมัม
มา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  อ่ะหนู ไหวไหมเนี่ยไหวไหมอ่ะ ใหญ่ไปไหม ถือแตงเล่นดีกว่ามั้ง ติดคอเปล่า
เออ
ติดคอมาขอ โอเค
อ่ะ มัม
กินได้คือเก่าพี่น้องยำ อ่ะถือเล่น หมอนี่กินข้าวแล้ว กินเรียบร้อยแล้วกินไข่ ไข่แดงมากินกินไข่ขาว มาพี่น้อง พ่อใหญ่ดอก เอา
เอา
โอ้ยผักมันบังมากเนี่ย นะ มาคุยกันพี่น้องเอ้ยคุยเลย คุยไหนเนาะคือได้หน่อยแท้ อันเดียว ตามมาสองอันเดียวนะเนาะ แซ่บปะ มา
มา
ผู้ใดอยากแซ่บไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ
มา มา มา
ไหวไหม
แล้ว
อ่ะจำผักให้พ่อ เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว อันนี้พ่อกินแล้ว น้องเนี่ยมา
อัน นี่
พอแล้วพ่อกินอย่างเดียว
มานี่
โอ้ เนี่ยซ้ำ เขาเอิ้นแมงหยังอ่ะ
น้ำหน่อย
เพราะว่าแมงสะดิ่งตัวใหญ่ก็แมงสะดิ่งนะพี่น้อง แซ่บอยู่นะ อันนี้ใบมะกอก โอ้ยเอาออกไปแล้วไปเลย อ๋อ เพิ่นก็สิออกสมๆจักหน่อยฝาดๆจักหน่อย โหระพา กำลังใจพี่น้องเอ้ย ไหน โอ้โห <laughs> เอาจัดให้จัดให้จังไหนอ่ะ
เอาอดเลย
เอาโอ้เดิมร่วงไปแล้ว ไหนลองท่อง A B C ดิ A เฮ้ยไม่ได้ A B C ยังไม่ได้นี่นะ วันก่อน
One, 1, 0, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 0.
เป็นไงพี่น้อง
One,
ขาดอีหยังไปเอา
4, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 0.
เย้ ขาดเอกไป
One, 0, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10,
นั่นนะ
0.
No <laughs> ขาดเอกขาดเอก
One,
เอาไหม
2,
อ่ะ
3,
เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้ยินนะ
4, 5, 6, 7, 9, 10, 0.
เย้ <laughs> โอ้ยขาดขนาด
One,
เอา
2, 3,
ฮะ
ไปเลย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง ติดใจเขาเนี่ย ไม่รายการกินนึกรายการโชว์บ่เนี่ยอ่ะ
On,
กินต่อเด้อ
เนอะ
กินต่อเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเลยไอ้ตัวดำๆเนี่ยดำๆเนี่ยมันจึงจิ้งหรีดเลยนะ
ไอ ไว้ไว้ไว้
มันมีรสชาติของหอย พริกของหอย มันมีความมันของจิ้งหรีดหน่อยเนาะใช่ไหม มันจีรอเลย อะไรลูกเอาออกใช่ไหมเอามา พอเดี๋ยวขาด
No.
โล
อ่ะ
ปล่อยก่อนมา โล
No.
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
สบายดี
เอ
อ่ะไหนร้องเพลงที่ไก่ป่วยให้ฟังหน่อย
อีโอ นอน ยัน นอย วา ออย
มีลูกคอมีลูกคออ่อย
เออ เย้
เพลงขี่ไก่โปไปเปิดเบิ่งใน YouTube เด้อพี่น้องเอ้ย ไหวไหมยังง่วงยัง เอา
เอ
ข้าเจ้าเห็นหัวลานทำ
เอ เอ
อ่ะโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละงั้นน่ะ มา กินก่อน เดี๋ยวมันที่บเบิดพี่น้องเอ้ย
อีโอ อี M
ง่ายบักกะถิน
M M M M
ก็สารนั่นบักกะเฉดหรือบักกะเศษไปจำไม่ได้ละ
N A N
นั่นเหรอ
M
อือหือ
M
อือหือ
N
อือหือ
E N 9 N
นั่นเหรอ
N
นั่น
1
เอา
O
อืม
E
อืม
O
อ่ะ
I E N 9 N
เดี๋ยวดิเจ๊กไปไหน
N
พี่ลูกเย
1
้
O
พ่อกินก่อนนะ
N O
ปล่อยแล้วไปก่อน
I E N 9 N N
อืม
No.
ฮะ
No.
แซ่บดีเนาะพี่น้องโอ้ยไม่ได้เลยเผ็ดเผ็ดลูกเผ็ด ขยับไม้ก่อน โอเค ไหวไหม อ๋อแล้วแตงมันอยู่นู่นได้ไง อ่ะป้อนพ่อหน่อย
N O
อือหือ อืม
E E
แซ่บแซ่บแซ่บ
E
อือหือ เที่ยวก่อนได้ไหม มาอ๋อมา อืม
E
อืมอ่า อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหน่อย
ไหนเอ๊ะ
<laughs> จ๊ะเอ๋ อ้าวหมวกพ่อไปไหน
อืม
มาใส่ให้หน่อย พี่น้องเขาเดี๋ยวเขามากินกันก่อน เฮ้ย หมกหอยนะพี่น้องเอ้ย
นี่
นะ
นี่ อ๋อ ไป
ใส่ให้หน่อย ใส่ให้หน่อย
เอาไอ
แซ่บเริ่ม
เอาไปเลยเอา
มันแซ่บอยู่ด้วยกับพี่กับไอ้ใบมะกอกก็แซ่บอยู่ด้วยพี่น้อง
วัน
เรากินอย่างก็ต้องดมก่อนนะ
หมดอัน
หมดไปแล้ว หกหมดแล้ว เหมือนกันยัง เราเหมือนกันยัง
โน ฮะ อ่ะ
เอากินกัน
นี่อันนี้
แล้วกินให้ เอา แล้วคนดูเราและ FC เราจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย
นี่ โน
แซ่บอยู่พี่น้อง
ยัง
แซ่บอยู่ เอา พังไปแล้ว มาพังไปแล้ว หมดกัน มั่งไปแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บเยอะ เนี่ย คือฮอดบ้านอยู่ตามต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะเฮ้ยบักหอยก็บ่ต้องซื้อ บักแมงกิริแมงตะดิ่งก็บ่ต้องซื้อเนาะ
วันเลยวันเลย
นะ นะ
วันเลย
เอาวางเหรอ อ่ะ
วันเลยวันเลย
ง่วงยังง่วงยัง ง่วงไหม
แม่ลง
ง่วงไหมฮะ
วันเลย วันเลย
ง่วงเปล่า โอ้ยหลุดเลยเห็นไหม เดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อ แย่แล้ว อายเขา
แม่หนูแม่ หนูเอาอ่ะ นอน
อะไรอ่ะ
มอนะ
<laughs> สาวแล้วสาวแล้วสาวแล้ว หนึ่งนี้
นอน
สองก่อน
มาหนูหน่อย
ล่วงไปแล้วดูอะไรเนี่ย ไปไหนไปเลยหายไปแล้วเรียบร้อย
แม่
ไม่มีแล้ว
มา ไป
อ่ะใส่ใส่ใส่ กินเต้ากินเต้าพี่น้อง
มันอดเลย
หมดเลย อย่ามันขาดอย่ามันขาดลูก เก็บนะ เดี๋ยวพ่อเหน็บไว้ตรงนี้นะ
แม่ แม่แม่แม่เอาหน่อย
<coughs> ไหวไหมเนี่ย เริ่มมีอาการแล้วพี่น้อง <laughs> เหงานอนแล้ว อ่ะ
แม่หนู
เอาแม่ดู มาพี่น้อง ฝากติดตามไปเด้อพี่น้องนะ ไพรสน Lifestyle ฝากติดตามนะ เป็นกำลังใจให้พ่อลูกคู่นี้นะพี่น้องเอ้ย พอได้มีกำลังใจเฮ็ดไปเรื่อยๆ
แม่ แม่ แม่
มาเอามาสั่นก็ทำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นั่นนะ เหงานอนแล้วนอน นั่นนะ
แม่แม่
<laughs>
แม่ แม่แม่ ไหน
หน่อยคือ
ไม่เป็น โอ้ยหน่อย
เดี๋ยว จะไปไหนเนี่ย ง่วงยัง ที่ทีมข่อยอีกแล้วที่ทีมแล้วเดี๋ยวมาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนมาสวัสดีกันก่อนนะ เอาไม้ติดเลย มาสวัสดีกันก่อน ไปแล้วเด้อบ๊ายบายพี่น้องเด้อเดี๋ยวอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
เอ อา
พนมมือสวัสดีค่ะ ง่วงนอน
อา
แล้ว ทำเนี่ยแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจุ๊บเลย ยิ้มหวานสู้ๆ